การแก้ไขปัญหาเรื่องสุขภาพ บางครั้งก็ยาก บางครั้งก็ง่าย แต่ถ้าจะง่ายมากขึ้น ถ้าหากว่าเราเข้าใจว่ามีกลไกอะไรที่เกี่ยวข้องกับปัญหาสุขภาพนั้นๆ วันนี้เราจะมาคุยกันว่าเรื่องของน้ำหนักเกินหรือความอ้วน มีปัจจัยอะไรบ้างที่เข้ามาเกี่ยวข้อง วันนี้พบกันใน Health Plus เติมในสิ่งที่ขาด เพิ่มในสิ่งที่คุณต้องการครับ เรื่องของน้ำหนักตัวก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการกิน และการกินก็มีสารตัวหนึ่งที่เรียกว่าเลปติน และปัญหาของเลปตินที่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบันก็คือการดื้อเลปตินหรือ Leptin Resistance วันนี้เราจะมาดูว่า Leptin Resistance นั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร และคำว่าเลปตินนั้นมันคืออะไร เลปตินคือฮอร์โมนชนิดหนึ่ง ถูกสร้างโดยเซลล์ไขมันหรือว่า fat cell กลไกง่ายๆก็คือเรารับประทานอาหารเข้าไปเรามีพลังงานสะสมในเซลล์ไขมัน และเมื่อมีปริมาณพลังงานมากเพียงพอ เซลล์ไขมันก็จะหลั่งสารฮอร์โมนชนิดหนึ่งที่เรียกว่าเลปติน เข้าสู่กระแสเลือด และไปตามกระแสเลือด ไปทำงานในส่วนของสมองที่เรียกว่าไฮโปทาลามัส หน้าที่สำคัญของฮอร์โมนเลปตินนั้นก็คือสร้างความสมดุลในการใช้พลังงานในร่างกายของเรา หลังจากที่เรารับประทานอาหารเสร็จแล้ว กลไกที่สำคัญก็คือไประงับความหิว หรืออีกด้านหนึ่งก็คือทำให้เรารู้สึกว่าอิ่มจากการรับประทานอาหารนั่นเอง เราจะเห็นว่าเรื่องของการรับประทานอาหาร เรื่องของความหิว เรื่องของความอิ่ม มีฮอร์โมนหลายตัวที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ยกตัวอย่างเช่น
เลปตินจากเซลล์ไขมัน อินซูลินจากตับอ่อน และเกรลินจากกระเพาะอาหาร
ปลายทางสุดท้ายก็คือสร้างความสมดุลในการใช้พลังงาน เรามาดูกันนะครับว่าโดยรวมแล้วเลปตินมีบทบาทในการควบคุมดูแล ร่างกายของเราอย่างไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น ช่วยในการควบคุมการสร้างไทรอยด์ฮอร์โมน ลดการหลั่งอินซูลิน เพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจ ควบคุมมวลกระดูก ควบคุมเรื่องของประจำเดือนแน่นอนละครับ ที่สมองก็คือควบคุมการอยากอาหารทำให้เราอยากอาหารน้อยลง และเพิ่มระบบการเผาผลาญพลังงานที่มีความสมดุลมากยิ่งขึ้น ไม่เพียงเท่านั้นเลปตินยังมีผลกระตุ้นเซลล์ที่เกี่ยวข้องกับภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรา รวมทั้งเรื่องของความดันโลหิตสูงด้วย ซึ่งเราจะเห็นว่าเลปตินนั้นมีบทบาทในการกำกับควบคุมดูแลและเชื่อมโยงกับหลายๆส่วนในร่างกายของเราสรุปการทำงานของเลปตินก็คือเมื่อเซลล์ไขมันหลั่งเลปตินออกมาและส่งสัญญาณไปยังสมองส่วนที่เรียกว่าไฮโปทาลามัสทำให้เรามีความรู้สึกอิ่ม ผลที่ตามมาก็คือทานอาหารน้อยลง เพิ่มระบบการเผาผลาญในร่างกาย เซลล์ทำงานดีมากขึ้น อุณหภูมิในร่างกายสูงขึ้น ลดการสร้างและการหลั่งอินซูลินลง ทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นสำหรับคนที่มีน้ำหนักเกินก็คือว่ามีการดื้อ เลปตินหรือ Leptin Resistance นั่นเอง เรามาดูกันนะครับว่ามันดื้ออย่างไร
สาเหตุเช่น การรับประทานอาหารมากจนเกินไป ภาวะอ้วน อาหารที่ไม่เป็นมิตรต่อสุขภาพ ไม่มีการเคลื่อนไหวของร่างกายเท่าที่ควร เป็นผลทำให้มีปริมาณเลปตินมากจนเกินไป และที่สำคัญก่อให้เกิดกระบวนการอักเสบในร่างกาย และเกิดปฏิกิริยาทางชีวเคมีของไขมัน สิ่งเหล่านี้ทำให้ JAK-STAT Pathway ผิดปกติ ส่งผลให้ ดี เอ็น เอ ของคนคนนั้นมีภาวะ Leptin Resistance หรือภาวะดื้ออินซูลินนั่นเอง
ทีนี้เรามาดูกฎ ห้า ข้อ ของเลปตินที่จะทำให้เกิดภาวะปกติ บนพื้นฐานของสองเรื่อง นั่นก็คือเรากินอะไรและกินเมื่อไหร่ ประการที่หนึ่ง ไม่รับประทานอาหารหลังอาหารเย็น ประการที่สอง รับประทาน สอง หรือ สาม มื้อต่อวัน ประการที่สาม ไม่รับประทานมากจนเกินไปในแต่ละมื้อ ประการที่สี่ ถ้าท่านรับประทานมื้อเช้าก็ขอให้มีโปรตีนที่มีปริมาณมากเพียงพอ ประการที่ห้า ลดปริมาณแป้งและน้ำตาล หรือที่เรียกว่าคาร์โบไฮเดรตลง เรามาดูรายละเอียดเป็นข้อๆกันนะครับ ประการที่หนึ่ง ไม่รับประทานอะไรหลังอาหารเย็น ควรจะเว้นกระเพาะอาหารให้ว่าง สาม ชั่วโมงก่อนที่เราจะนอน ในปกติแล้วในช่วงกลางคืนปริมาณเลปตินมักจะสูงพอสมควรอยู่แล้ว ไม่ควรจะไปเพิ่มปริมาณเลปตินให้เพิ่มมากขึ้นนอกเหนือจากนั้นช่วงเวลากลางคืนนั้นร่างกายของเราจะสร้างเมลาโทนินเพิ่มมากขึ้น ต่อมไทรอยด์ก็สร้างฮอร์โมนอย่างเหมาะสม โกรทฮอร์โมนก็เพิ่มมากขึ้น ฮอร์โมนเพศต่างๆ ระบบภูมิคุ้มกันและทำให้นอนหลับสบาย ประการที่สอง สูตรการรับประทานอาหารที่เรียกว่า สี่ สี่ สิบสอง คือเว้นช่วงอาหาร สี่ ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมง เนื่องจากว่าไตรกลีเซอไรด์ที่สูงในกระแสเลือดจะบล็อกสัญญาณของเลปตินที่ส่งไปยังสมอง ทำให้เราไม่มีปัญหาเรื่อง Leptin Resistance ในคนที่มีไตรกลีเซอไรด์สูงมาก ภาวะ Leptin Resistance จะเกิดขึ้นได้ง่ายมาก ดังนั้นการเว้นช่วงอาหารก็ทำให้ระดับไตรกลีเซอไรด์ถูกเคลียร์ออกจากกระแสเลือดของเรา จึงทำให้ลดความเสี่ยง ลดปัญหาของการเป็น Leptin Resistance ได้ดีมากยิ่งขึ้นประการที่สามก็คืออย่ารับประทานอาหารในแต่ละมื้อในปริมาณที่มากจนเกินไป วิธีการง่ายๆก็คือว่าเราค่อยๆเคี้ยวทานอาหารช้าๆ และนี่จะทำให้เรารับประทานอาหารในแต่ละมื้อไม่มากจนเกินไป ประการที่สี่ รับประทานมื้อเช้าประกอบไปด้วยโปรตีนเป็นหลัก สัญญาณที่บอกว่ามื้อเช้าไม่มีคุณภาพก็คือไม่สามารถรอเวลาอาหารเที่ยง สี่ห้า ชั่วโมงข้างหน้าโดยที่ไม่มีอาการโหย แสดงว่าระบบการเผาผลาญพลังงานนั้นยังดีไม่มากพอ และยิ่งผ่านมื้อเที่ยงไปจนถึงมื้อเย็นอาจจะมีการหิวโหยมากยิ่งขึ้นจนทนไม่ไหว นั่นแสดงว่าระบบ การเผาผลาญไม่ดีมากพอ และเป็นภาพสะท้อนของมื้อเช้าที่ไม่มีคุณภาพ และประการที่ห้า ซึ่งเป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือการลดแป้งข้าวน้ำตาล ขนมของหวาน เนื่องจากเกิดภาวะ inflammation หรือการอักเสบในร่างกาย ก่อให้เกิดภาวะดื้ออินซูลิน และภาวะดื้อเลปตินได้สูงมากๆ ฉะนั้นการหลีกเลี่ยงกลุ่มที่เป็นคาร์โบไฮเดรตจึงช่วยภาวะเลปตินได้เป็นอย่างดี ทำให้เราไม่รู้สึกว่าโหย และโดยเฉพาะหากว่าเราสามารถเพิ่มไฟเบอร์ในอาหารของเราก็จะทำให้อิ่มเร็ว แล้วก็อิ่มนานด้วย จึงทำให้สุขภาพของเราดีขึ้น หลีกเลี่ยงจากภาวะดื้อเลปติน ทำให้เราเป็นคนที่ไม่อ้วน สุขภาพที่ดีก็จะตามมา จากความรู้เรื่องเลปติน หรือ Leptin Resistance ทำให้เราเข้าใจว่า บางครั้งผู้คนรับประทานอาหารมากจนเกินไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่อยากจะหยุด แต่เพราะฮอร์โมนและการต่อสู้กับฮอร์โมนที่ผิดปกติแบบนี้ทำให้เขาอยู่ในภาวะที่ลำบาก ก็เช่นเดียวกันในชีวิตของเราบางครั้งคิด พูดกระทำในสิ่งที่ไม่ดีไม่ใช่เพราะว่าอยากจะทำสิ่งเหล่านั้น แต่เพราะอาจจะมีรากเหง้าบางสิ่งบางอย่างซ่อนเร้นอยู่ในชีวิต ถ้าหากว่าเราเอาสิ่งนั้นขึ้นมาคิดพิจารณาปรับปรุงแล้วก็แก้ไข อาจจะทำให้ชีวิตส่วนที่เหลือที่มีอยู่ในชีวิตของเรานั้นดีขึ้นและมีความสุขมากขึ้น ในช่วงโซพลัสวันนี้จะทำให้เรามีความสุขมากขึ้นนะครับ ความฉลาดของมนุษย์ ทำให้เขาโกรธช้า และการให้อภัยความผิดก็เป็นศักดิ์ศรีแก่เขา เมื่อเราสามารถที่จะโกรธช้าให้อภัยคนอื่นได้ ชีวิตเราจะมีความสุขและมีพลัง และพลังนั่นเองจะทำให้เราสามารถก้าวข้ามอุปสรรคและปัญหานานับประการได้ หากว่าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับท่านนะครับ อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อว่าสิ่งดีจะเกิดขึ้นในชีวิตจากการที่เราได้แบ่งปันสิ่งดีๆให้แก่กันและกัน วันนี้ขอทุกท่านสุขภาพดีมีความสุขพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ